มะเขาควาย หรือชื่อท้องถิ่นมะเขาวัว เป็นสมุนไพรพื้นบ้านประจำถิ่นและภูมิปัญญาชุมชนบนพื้นที่สูงชนิดหนึ่งที่มีชื่อ ลักษณะที่แปลกและเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก มะเขาควาย เป็นผลไม้ป่า เป็นพืชไม้เถา เลื้อยยาว มักเลื้อยพาดตามต้นไม้ใหญ่ ชอบขึ้นในป่าดิบบนเขาที่มีความชื้น และสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตรขึ้นไป มะเขาควาย มีรสชาติเปรี้ยว กรอบ มียางสีขาว ตัวยางถือเป็นสมุนไพรช่วยป้องกันอาการท้องเสีย และรักษาโรคกระเพาะได้ มะเขาควายมีวิตามินซีสูงมาก สามารถนำมาทานสด จิ้มพริกเกลือ และนำมาดองหรือแช่อิ่มก็เพิ่มความอร่อยมากขึ้น
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้